ในวันนี้ก็มาซึ้งแล้วผมขอขอบคุณ Nanon แล้วกันเพราะว่าการขอบคุณ Nanon มันต้องมีมูดจริงๆถึงจะขอบคุณมันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ครับขอบคุณมึงมากที่ อยู่ด้วยกันข้างๆตั้งแต่วันแรกตั้งแต่ ยังงงๆตั้งแต่ยังมีปัญหากันหรืออะไรอย่างนี้ขอบคุณที่ ผ่านเรื่องราวทุกอย่างมาด้วยกันขอบคุณที่ เปิดใจเรียนรู้เปิดใจ ทุกอย่าง ยอมรับข้อผิดพลาดข้อแตกต่าง กู ไม่รู้ว่ากูรักมึงอ่ะกูได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างจากมึงมากชีวิตกูเอาจริงๆนะเว้ย ก่อนมี Badbuddy กับวันเนี้ย กูอาจจะดูแบบเป็นคนละคนประมาณนึงแต่กูจะบอกว่ามึงแม่งมีอิทธิพลต่อชีวิตกูมากที่ทำให้ กูมีชีวิตเป็นแบบนี้ในทุกวันนี้ ไม่ใช่แค่ว่าเฮ้ยซีรีส์มันประสบความสำเร็จแล้วชีวิตมันเปลี่ยนมันไม่ใช่เว้ยมันเป็นตั้งแต่ในกองถ่ายตั้งแต่การที่กูต้องมาเรียนรู้ชีวิตมึงการที่กูแบบถ้าพูดตามตรงนะเว้ยคนที่กูไม่ชอบเวลากูไม่ชอบใครอ่ะกูจะเดินหนีจากคนนั้นเช่นแบบสมมติกูไม่ชอบคนเนี้ยกูก็เลิกคบไปมันไม่ใช่ปัญหาอะไรของกูแต่ กับมึงกูรู้สึกว่ากูไม่ควรทำอย่างนั้นกับมึงอ่ะแล้วมันทำให้กูเลือกทำในสิ่งที่กูไม่คิดจะทำเลยคือการยอมรับคนอื่นคือการ หันกลับมามองข้อผิดพลาดของตัวเองหันกลับมาให้เกียรติคนอื่นจริงๆ
ขอบคุณที่ทำให้คนคนนี้เปลี่ยนแปลงตัวเอง
ขอบคุณมาก
ต่อให้ซีรีส์มันจะสำเร็จไม่สำเร็จไม่รู้แหละแต่ในระหว่างทางนั้นเขาได้เห็นตัวตนที่เปลี่ยนแปลง
ใช่ ใช่ครับ
มันเป็นเรื่องที่มีความคุณค่ามากเลยอะที่เราจะหัดเป็นคนยอมรับคนอื่นได้ขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
ครับ
มันการยอมรับคนอื่น อนุโมทนาการยอมรับคนอื่นได้ไม่ใช่เรื่องง่ายใครที่เปลี่ยนเราจนเราเป็นคนแบบนี้ได้เราต้องขอบคุณอนุโมทนามากๆ
ใช่ครับ ใช่ ยากมากคือผมอยากบอกว่าแต่ก่อนอะเวลาผมไม่ชอบอะไรแล้วผมรู้สึกว่าแต่ทำไมผมใช้ชีวิตอยู่กับเขาได้อะมันไม่ใช่ว่าเพราะการผมยอมรับเขาอะแต่ผมใช้วิธีการอื่นที่จะเบี่ยงประเด็นเช่นเลิกคบคนนี้ไปแต่ก็ยังบอกว่าโอเคกูเป็นเพื่อนกับคนนี้ได้ จนมาได้เจอจาก Nanon จริงๆว่าการที่เรายอมรับหรือ respect ใครสักคนจริงๆหรือ เปิดใจ ยอมรับเขาจริงๆอะ มัน พูดไม่ถูกเลยอะ
มันทำให้ชีวิตเราเนี่ยดีกว่าที่เราเคยเป็นคนที่ไม่ยอมรับและเดินหนี
มันคือการที่ผมเดินเข้าไปเจอปัญหาแล้วสู้กับมันจริงๆแล้วก็ผ่านมันมาได้กับคนคนนี้อย่างมีความสุข
ว่าคนนี้ทำให้เราเปลี่ยนเป็นอย่างนี้สาธุนะจ๊ะ
ใช่ครับ ขอบคุณมึงมาก
สาธุ
ถามว่าโอมบอกโอมเข้ามาเป็นอิทธิพลในชีวิตอะไอโอมมันก็เข้ามาเป็นอิทธิพลในชีวิตผมเหมือนกันผม
ไม่ใช่แค่เราที่เป็นอิทธิพล
ไม่ใช่แค่ ผมเพิ่งรู้ด้วยซ้ำว่าผมมีอิทธิพลต่อชีวิตมันขนาดนี้ด้วยซ้ำวันนี้ด้วยซ้ำ แต่ มันก็เข้ามาเป็น กระจกสะท้อนอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันให้ผม พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่านี้อะไรที่มันมีผมไม่มีผมก็ ค่อยๆเรียกว่าอะไรค่อยๆสร้างให้ มันดีกว่านี้หรือแบบอะไรบางอย่างที่แบบเอ้ยเรารู้สึกว่า มันเข้ามาทำให้ผมสามารถออกไปออกกำลังกายได้ไปฟิตเนสได้ก็โอเคแล้วอ่ะมันมีอะไรหลายๆอย่างที่แบบ skill บางอย่างที่เราได้เห็นแล้วเข้ามาเป็น skill อะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เราบางทีเราบางอย่างเราไม่มีเราได้เห็นเราก็อยากที่จะ
อืม
เป็นอย่างนั้นบ้างหรือเราอยากจะมีอย่างนั้นบ้างบางอย่าง
อืม
มันเข้ามาไม่ได้แค่ part การทำงานอะครับมันเข้ามาทั้งชีวิตอะมันคือเข้ามาแบบ
อืม
เวลามีปัญหากันเราก็คุยกันสองคนบางการแก้ปัญหาของมึงการทัศนคติของมึงกับเรื่องอื่นๆเรื่องต่างๆอะไรเงี้ยมันก็มีอิทธิพลต่อชีวิตผมเหมือนกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า มันก็รักแหละรักมากๆด้วย